เมื่อผมเอาไม้ลงเตาเผานะครับ แล้วก็ดำเนินการเผา ให้ไหม้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ปิดเตาโดยใช้แผ่นเหล็ก เหมือนคลิปที่ผ่านมา แผ่นเหล็กมาปิดนะครับใต้แผ่นเหล็กก็จะมี เหล็กแป๊บนะครับไว้รอง นะครับสัก 2-3 ท่อนนะครับเพื่อป้องกันแผ่นเหล็กยุบลงไป นะครับทุกท่านครับ นะครับตรงนี้ก็ควันนะครับก็จะปล่อยออกประมาณนี้นะครับ แต่ดูลักษณะควัน เราก็ต้องรอดูว่ามันจะดับหรือเปล่านะครับ ก็ใกล้ค่ำแล้วแต่ผมก็ ต้องรอดูว่า เตาถ่านของเรานะครับมันติดหรือยังนะครับมันไหม้ดีหรือยัง ก็ดูจากควัน นะครับสักค่ำๆก็ค่อยกลับนะครับนี่ก็คือเตาเผาแบบง่ายๆครับเตานี้ก็จะได้ประมาณสัก 4-5 ถุงปุ๋ยนะครับเตานี้ นะครับ กว้างประมาณ90เกือบ100เซน ยาว110เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนี่ อยู่ที่ประมาณ80กว่าเซนนะครับเกือบ90เซน นี่ครับเตาเผาถ่านแบบง่ายๆ ตรงนี้ก็คือช่องให้อากาศเข้านะครับ อากาศเข้าตรงนี้แต่ก่อนจะมีอยู่3ช่องนะครับก็คือช่องตรงกลาง ตรงขอบทั้งสองฝั่งนะครับ ผมก็มาปิดช่องตรงกลางแล้วก็ตรงขอบไว้ ให้อากาศเข้าที่ตรงนี้ นะครับช่องนี้ช่องเดียวนะครับเราก็ดูที่ควัน นะครับว่าเตาเผาถ่านนะครับมัน จะดับหรือเปล่านะครับหรือว่ามันไหม้ดีหรือเปล่า ก็จะ ให้ควันอยู่ระดับประมาณนี้นะครับสมาชิกครับ ครับผม ก็พามาดูตรงที่ ปล่องควันนะครับที่ผมบอกว่านะครับ นี่ครับ ผมก็จะปิดครึ่งหนึ่งนะครับปิดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ควันออกประมาณนี้นะครับ ออกเท่านี้นะครับผมจะปิด เกินครึ่งขึ้นมานะครับให้ควันออกประมาณนี้ ถ้าควันออกเยอะผมก็กลัวว่ามันจะ ไหม้ หมดนะครับกลัวมันเป็นขี้เถ้านะครับ ก็เลยต้องทดลองดูนะครับ ดูจากคลิปต่างๆก็มาลองทำดูก็ปรากฏว่า ก็พอทำได้ครับทุกท่านครับ เตาเผาถ่านง่ายๆครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเผาถ่านสำหรับไว้ใช้นะครับ ในครัวเรือน เดี๋ยวอีกประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับผมก็จะมาดู นะครับว่ามันยังไหม้หรือเปล่านะครับ แล้วค่อยกลับบ้านครับผม นะครับเตาเผาก็อยู่ติดกับกอไผ่นะครับก็ร่มรื่นนะครับ ก็อยู่ติดกับ สระน้ำนะครับสระน้ำ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นที่ดักปลานะครับ ก็ไม่ได้เก็บนะครับมันก็ขาดชำรุดแล้วก็เลยปล่อยไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำวิธีการเผาถ่านนะครับ แบบง่ายๆครับ ผมก็ได้ดูจาก YouTube แล้วก็มาลองทำเองนะครับ ก็พอทำได้ครับทุกท่านครับ ครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวจะ เอาคลิปมาให้ทุกท่านลง ดูใหม่ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ